สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Trinity Expert View เจาะเทรนด์การลงทุนหุ้นค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ Fast Recovery ของกลุ่ม Tourist ค่ะ ก็กลุ่ม Tourist นะคะในไตรมาส 1 รายงาน Net Loss ออกมานะคะอยู่ที่ 4,140 ล้านบาทค่ะ ก็ฟื้นตัวดีขึ้น year on year นะคะ จากที่ในไตรมาส 1 ปี 21 ที่ขาดทุนอยู่ที่ 6,500 ล้านบาทค่ะ แต่ถ้าเทียบ Q on Q นะคะ ในไตรมาส 4 ปี 21 ทั้งกลุ่มนะคะ มีการ กำไรสุทธินะคะอยู่ที่ 1,400 ล้านบาทค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ตัวเลขนี้ค่ะเป็นตัวเลขที่เราเก็บมานะคะจากบริษัท 4 บริษัทค่ะ ได้แก่ Mint เอราวัณ CENTEL แล้วก็ SHR หรือว่าสิงห์ Hotel and Resort ค่ะ ทั้งนี้นะคะเรามองว่าการฟื้นตัวในไตรมาส 2 ค่ะจะทำได้ค่อนข้างดีค่ะ หลังจากที่ประเทศไทยนะคะมีการกลับมาใช้มาตรการ Test and Go ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ส่งผลให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการยกเลิกมาตรการ Test and Go สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ เหลือเพียงแค่การใช้ Thailand Pass ที่จะเข้ามาในเมืองไทยได้ค่ะ ซึ่งเราคาดว่านะคะการใช้ระบบ Thailand Pass เนี่ยอาจจะมีการยกเลิกในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ค่ะ ส่งผลให้จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับการฟื้นตัวของกลุ่มโรงแรมในยุโรปแล้วก็ UK นะคะ เรามองว่ามีการฟื้นตัวที่ได้ค่อนข้างดีค่ะ โดยที่ โดยที่ยุโรปแล้วก็ UK นะคะ เป็นสัดส่วนรายได้หลักของ 2 โรงแรมค่ะ ได้แก่กลุ่ม Minor แล้วก็กลุ่ม SHR นะคะ ในไตรมาส 1 ค่ะ ถือว่าเป็นช่วง low season ของยุโรปแล้วก็ UK นะคะ ทำให้มีการเดินทางที่น้อยลง แล้วก็มีอัตราการเข้าพักที่ปรับตัวลดลงถ้าเทียบ Q on Q ค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะ ในช่วงไตรมาส 1 เป็นช่วงที่มีการระบาดของ โควิดสายพันธุ์โอมิครอนค่อนข้างรุนแรง ส่งผลให้ไม่ได้รับผลกระทบรุนแรงมากนัก เนื่องจากเป็นช่วง low season อยู่แล้ว ทั้งนี้นะคะ ในช่วงไตรมาส 2 และไตรมาส 3 จะเป็นช่วงที่เริ่มกลับมาเป็น High Season ของการท่องเที่ยวในยุโรปและ UK อีกครั้ง เราก็มองว่า ในช่วงนี้นะคะ จะมีตัวเลขที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวเลขที่เดี๋ยวเราจะนำเสนอต่อไปค่ะ ปีนี้นะคะ เราก็มองว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยจะมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ก็จะยังไม่สามารถกลับไปที่ระดับ pre-COVID level หรือกลับไปเทียบเท่ากับตัวเลขในปี 2019 ได้ค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ อย่างที่กล่าวไปว่าในช่วงครึ่งปีหลังอาจจะมีการยกเลิกมาตรการการใช้ Thailand Pass ซึ่งจะส่งผลให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศเพิ่มมากขึ้น แล้วก็คาดว่า ในไตรมาส 4 ค่ะ อาจจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ สูงถึง 1 ล้านรายต่อเดือนค่ะ อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะว่าปัจจุบันเนี่ยการฟื้นตัวของกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี อย่างเช่นในเดือนเมษายนนะคะก็จะเห็นว่ามีระดับ occupancy rate ที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างประเทศไทยค่ะมีอัตราการเข้าพักหรือ occupancy rate อยู่ที่ 46-50% 57% แล้วแต่ในแต่ละ location ค่ะสำหรับในทวีปยุโรปนะคะมีอัตราการเข้าพักอยู่ที่ 63% ค่ะ แล้วก็มัลดีฟส์นะคะมีอัตราการเข้าพักสูงกว่า 50%แต่ถ้าเทียบกับไตรมาส 1 มัลดีฟส์อาจจะมีการปรับตัวลดลง Q on Q นะคะ เนื่องมาจากว่าในไตรมาส 1เนี่ยถือได้ว่าเป็น peak season เลยทีเดียว ในขณะที่ไตรมาส 2เนี่ยเป็นการเริ่มเข้าสู่ low season ของมัลดีฟส์แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเลขอัปเดตนะคะจาก จำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในช่วงไตรมาส 1ค่ะ เราจะเห็นว่าสัดส่วนหลักเนี่ยจะเป็นนักท่องเที่ยวจากยุโรปนะคะ ก็นับเป็น 58% ของ total arrivals ที่เข้ามาในไตรมาส 1 ซึ่งในอดีตค่ะ pre-covid นะคะก็ จำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศสูงที่สุดเนี่ยอยู่ที่สัดส่วน 30% เนี่ยจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน แต่ปัจจุบันเนี่ยประเทศจีนยังคงนโยบาย zero covid case ส่งผลให้ยังไม่สามารถมีจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางออกมานอกประเทศได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะในช่วงเดือนเมษายนเราเริ่มเห็นการกลับมาของนักท่องเที่ยว 2 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกได้แก่ชาวรัสเซียนะคะ หลังจากที่ช่วงไตรมาส 1เนี่ยมีปัญหาเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ แล้วก็มีการระงับการบินระหว่างประเทศนะคะทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวของรัสเซียเนี่ยมีการปรับตัวลดลงค่ะ ในขณะที่ในเดือนพฤษขอโทษค่ะในเดือนเมษายนนะคะ เราเริ่มเห็นการกลับมาของนักท่องเที่ยวรัสเซีย แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวอินเดียที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็คาดว่าในช่วงต่อไปเนี่ยจะมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ตัวเลขนะคะ ถ้าเราเห็นตัวเลขด้านล่างนะคะ จำนวนการเที่ยวนะคะของ domestic trip หรือว่าการท่องเที่ยวด้วยคนไทยเองนะคะ ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นถึง 68% year on year ซึ่งเป็นผลจากการยกเลิกมาตรการต่างๆนะคะ ในขณะที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ 13% Q on Q ก็จะเห็นได้ว่าช่วงประมาณเดือนมีนาเนี่ยจะมีการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนที่ลดลง แล้วก็ ถึงแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อจะยังอยู่ในระดับสูง แต่ว่าผู้คนก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติมากขึ้นค่ะ อันนี้นะคะเป็นตัวเลขของโรงแรมของในประเทศไทยนะคะ เป็น portfolio ของ Minor Group นะคะ เราก็จะเห็นว่า อัตราการเข้าพักค่ะในช่วงไตรมาส 1อยู่ที่ 31%นะคะ ก็สูงขึ้นมานะคะจากไตรมาส 1 ปีที่แล้วนะคะ ที่อยู่เพียงแค่ 20%ค่ะ ถ้าเรามาดูตัวเลขของในเดือนเมษายนค่ะ occupancy rate นะคะ มีการปรับตัวสูงขึ้นมาอยู่ที่ 46%ค่ะ ส่งผลให้ RevPAR นะคะ ในปัจจุบันเดือนเมษายนเนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับ pre-COVID level นะคะที่ประมาณ 47%สำหรับ ADR ค่ะในช่วงไตรมาส 1 ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดย strategy ในปัจจุบันนะคะโรงแรมแต่ละโรงแรมเนี่ยอาจจะเน้นอัตราการเข้าพักให้สูงกว่าระดับ 50%ก่อน และใน stage ถัดไปเนี่ยจะมีการปรับเพิ่ม ADR มากขึ้นค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ RevPAR เนี่ยมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะ สำหรับต่อไปค่ะเป็นตัวเลขนะคะ portfolio โรงแรมในยุโรปค่ะเป็น portfolio ของ Minor Group เช่นกันค่ะก็จะเห็นว่าสัดส่วนรายได้หลักนะคะจะมาจากโรงแรมในสเปนค่ะตอนนี้นะคะ ก็เป็นเข้าสู่ช่วงไตรมาส 2 ซึ่งเป็นไตรมาสที่เรียกว่าเป็น High Season ของกลุ่มยุโรปแล้วก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะคะอัตราการเข้าพักอยู่ที่ 63% RevPAR ในเดือนเมษายนนะคะปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับ pre-COVID level เนี่ยต่ำกว่า pre-COVID เพียงแค่ 3% เท่านั้นเราคาดว่าทั้งไตรมาส 2 เนี่ย RevPAR เนี่ยจะสามารถทำได้สูงกว่าระดับ pre-COVID แล้วหลักๆเลยเนี่ยมาจากอัตราการเข้าพักที่ยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งเราคาดว่าทั้งไตรมาส 2 เนี่ยมีโอกาสที่อัตราการเข้าพักหรือ occupancy rate เนี่ยจะแตะระดับ 70% ค่ะในขณะที่ ADR นะคะหรือว่าราคาค่าห้องพักต่อคืนเนี่ยคาดว่าจะสามารถปรับตัวสูงขึ้นจากไตรมาส 1 ได้เช่นกันค่ะ เราก็มองว่า RevPAR ในช่วงไตรมาส 2 และไตรมาส 3 นะคะจะสามารถปรับตัวสูงขึ้นเมื่อเทียบกับระดับปี 2019 ค่ะ สไลด์ถัดมานะคะเป็น portfolio ของโรงแรม Maldives นะคะซึ่งเป็นของ Minor Group เช่นกันค่ะจะเห็นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขของ Maldives เนี่ยปรับตัวดีขึ้นตั้งแต่ช่วงไตรมาส 3 ปี 21 นะคะก็ ADR เนี่ยสามารถปรับตัวขึ้นมาได้สูงกว่า pre-COVID เรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าเรามาดู occupancy rate ในเดือนเมษายนเนี่ยจะอยู่ที่ 61% ก็อาจจะต่ำกว่า average ของไตรมาส 1 นะคะที่มีอัตราการเข้าพักอยู่ที่ 72% หลักๆเลยเนี่ยช่วงไตรมาส 1 เป็นช่วง peak season ของ Maldives นะคะในขณะที่ไตรมาส 2 เดือนเมษายนเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่ช่วง low season แล้วแล้วก็เป็นช่วงที่มีพายุ อย่างไรก็ดีค่ะเราจะเห็นว่าถึงแม้ว่าอัตราการเข้าพักจะลดลงนะคะแต่ก็ยังถือว่าทำได้ค่อนข้างดียังอยู่สูงกว่า 50% ค่ะในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยตัว ADR เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลดลง Q on Q นะคะอย่างที่เรียนไปว่าเป็นช่วงของ low season เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะ maintain occupancy rate ได้เนี่ยก็อาจจะต้องมีการ ใส่โปรโมชั่นเข้าไปหรือมีการลดราคาค่าห้องพักซึ่งจะทำให้ตัว RevPAR เนี่ยอาจจะถ้าเทียบกับ pre-covid เนี่ยตอนนี้ในเดือนเมษายนก็จะเรียกว่า เทียบเท่ากันนะคะก็คือ flat ค่ะสำหรับถัดมานะคะจะเป็น Maldives เหมือนกันค่ะแต่เป็น portfolio ของโรงแรมในกลุ่ม Centel นะคะอัตราการเข้าพักในไตรมาส 1เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะคะอยู่ที่ 86% ค่ะถ้าเทียบกับไตรมาส 1 ปี 21 นะคะที่มีอัตราการเข้าพักอยู่ที่ 76% ค่ะ Maldives นะคะถือว่าเป็นประเทศแรกเลยนะคะที่มีการเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วก็เริ่มมีการฟื้นตัวกลับสู่สภาวะปกติแล้วแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าอัตราการเข้าพักแล้วก็ ADR เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นหลังจากที่เขามีการปรับ customer mix นะคะเมื่อก่อนเนี่ย สัดส่วนรายได้หลักของกลุ่มนักท่องเที่ยวในมาลดีฟส์เนี่ยจะเป็นคนจีนแต่เนื่องจากอย่างที่เรียนไปว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศจีนยังไม่สามารถเปิดให้ ชาวจีนเนี่ยออกไปเที่ยวต่างประเทศได้ส่งผลให้ปัจจุบันเนี่ยมาลดีฟส์นะคะสัดส่วนรายได้หลักนะคะมาจากกลุ่มคนนักท่องเที่ยวชาวอินเดียค่ะซึ่งมี กำลังซื้อนะคะค่อนข้างสูงทำให้มี ADR ที่สูงกว่า pre-COVID level ค่ะ ต่อมานะคะ เนื่องจากว่าสัดส่วนรายได้ของกลุ่มโรงแรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Minor Group หรือว่า CENTEL นะคะ มีสัดส่วนค่อนข้างสูงจากกลุ่มร้านอาหารเช่นกัน เราก็เลยจะมีการอัปเดตให้เล็กๆ น้อยๆ ค่ะ อันนี้นะคะเป็น portfolio ของ CENTEL ค่ะ เราจะเห็นว่าในไตรมาส 1 ทั้ง Same Store Sales Growth แล้วก็ Total System Sales นะคะ อยู่ในแดนบวกเรียบร้อย บวกที่ 10%และ 15% Year on Year หลักเลยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นผลมาจากการที่ มาตรการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโควิด-19 เนี่ยได้ถูกยกเลิกไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการสั่งห้าม Dine in นะคะ หรือว่าการปิดร้านอาหารเร็ว ปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้ว ทุกอย่างเนี่ยกลับมา operate ได้ตามปกติ ส่งผลให้ตอนนี้เนี่ย consumption ของกลุ่ม food เนี่ยกลับมา เรียกได้ว่าเกือบจะเทียบเท่า pre-COVID level แล้วค่ะ สำหรับต่อมานะคะเป็น กลุ่มร้านอาหาร portfolio ของ Minor Group นะคะ ในช่วงไตรมาส 1เนี่ยเราจะเห็นว่ามี Same Store Sales Growth นะคะอยู่ที่ 4.2%แล้วก็ Total System Sales นะคะอยู่ที่ 11.5% Year on Year ก็ยังถือว่าทำได้ดีเป็นแดนบวกทั้งคู่นะคะ โดยหลักๆเนี่ยผลประกอบการของ Minor นะคะก็ได้รับการสนับสนุนมาจากการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งของ hub ในประเทศไทย Offset นะคะผลการดำเนินงานที่ค่อนข้างอ่อนแอของ hub ในประเทศจีนแล้วก็ออสเตรเลียค่ะ โดยที่ในประเทศจีนนะคะในไตรมาส 1เนี่ยยังคงมีการล็อกดาวน์ ในเมืองเซี่ยงไฮ้ค่ะ หลังจากที่มีการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนนะคะ ก็ส่งผลให้มี total system sales ปรับตัวลดลงประมาณ 50% year on year ค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะในเดือนเมษายนนะคะ เรายังคงเห็นการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง เราจะเห็นว่า total system sales นะคะ ปรับตัวสูงขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 66.7% year on year หลักๆเลยเนี่ยมาจากฐานที่ต่ำในช่วงไตรมาส 2 ของปีที่แล้วนะคะ ก็ช่วงเมษายนของปี 21 เนี่ยจะเป็นช่วงที่มีการระบาดของ โควิด-19 ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ทางประเทศไทยเนี่ยก็มีมาตรการต่างๆออกมาที่ทำให้ไม่สามารถรับประทานอาหารในร้านอาหารได้ แล้วก็บางร้านอาหารก็มีการปิดตัวไปนะคะทำให้ total system sales เนี่ย ในเดือนเมษายนของปี 21 เป็นฐานที่ค่อนข้างต่ำค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ ตัวของ same store sales growth นะคะ ในเดือนเมษายนก็ยังคงปรับตัวบวกอยู่นะคะ ก็ยังคงทำได้ค่อนข้างดีค่ะ เราก็มองว่าตัวเลขนี้นะคะ จะสามารถทำได้ดีอย่างต่อเนื่องทั้งไตรมาส 2 ค่ะ สำหรับ Top Pick ในกลุ่มท่องเที่ยวนะคะ เราเลือกมา 2 ตัวค่ะ ก็เป็น Minor Group แล้วก็ SHR หรือว่า Sing Hotel and Resort นะคะ เหตุผลหลักที่เราเลือก 2 ตัวนี้มาเนื่องจากว่า 2 บริษัทนี้นะคะ มีสัดส่วนรายได้จากโรงแรมในต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุโรป UK หรือว่า Maldives ค่อนข้างสูง ซึ่งเรามองว่า 3 ประเทศนี้นะคะ มีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ฟื้นตัวได้ดีกว่าการท่องเที่ยวในประเทศค่ะ อย่างมินนะคะ เรามองว่าในช่วงไตรมาส 1 ปี 22 เนี่ย เป็น bottom ของปีนี้ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คาดว่าในไตรมาส 2 และไตรมาส 3 ของปีนี้เนี่ย จะสามารถ turn เป็นกำไรได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในขณะที่ ADR นะคะหรือว่ารายได้ค่าห้องต่อคืนค่ะคาดว่าในไตรมาส 2 และ 3 เนี่ยจะสามารถทำได้สูงกว่า pre-covid level ค่ะ สำหรับตัวอีกอันนึงนะคะก็เป็นสิงห์ Hotel and Resort นะคะก็มองว่าปัจจุบันเนี่ยยังเทรดอยู่ที่ค่อนข้างต่ำนะคะเทรดที่ EV per EBITDA อยู่เพียงแค่ 10 เท่า ต่ำกว่า Industry Average นะคะที่อยู่ที่ 18 เท่า ทั้งนี้ค่ะในช่วงไตรมาส 2 ก็จะเข้าสู่ช่วง High Season ของการท่องเที่ยวในมอริเชียสแล้วก็ฟิจินะคะซึ่ง 2 ประเทศนี้เนี่ยจะได้มีจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างสูงนะคะจากการที่ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์เนี่ยเปิดประเทศแล้ว ก็เรามองว่าออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ฟิจิ แล้วก็มอริเชียสแล้วก็ยุโรปเนี่ยจะสามารถ offset นะคะช่วง Q2 Q3 ซึ่งเป็น low season ของการท่องเที่ยวในประเทศได้ เราก็เลยเลือก top pick 2 ตัวค่ะ คือ Mint แล้วก็ SHR นะคะ ยังไงก็ฝากหุ้น 2 ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ